สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รอยร้าวในกองทัพหลังบิ๊กบี้จัดโผโยกย้ายผู้พันสุดหยั่งถึงศึกลูกประดู่โค่นต้นไผ่ไข่ในตะกร้า ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองริมถนนที่ลดความระอุลงเพราะโฟกัสถูกมาอยู่กับการเมืองในระบบมากขึ้นหลังกระแสการเลือกตั้งถูกกระพือไม่ว่าบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะชิงยุบสภาเมื่อใดแต่หากดูไทม์ไลน์แล้วนั้นรัฐบาลจะครบวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมายความว่าอย่างช้าการยุบสภาอาจเกิดขึ้นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว้นแต่มีอุบัติเหตุทางการเมืองหรือเงื่อนไขทางการเมืองใดแทรกเข้ามาระยะเวลาเพียงหนึ่งกว่าปีจากนี้จึงต้องปลุกมวลชนปูฐานเสียงลงพื้นที่กันมากขึ้นแต่ยังคงมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองของผู้ชุมนุมปรากฏอยู่ล่าสุดกลุ่มทะลุแก๊สได้รีแบรนด์ใหม่เป็นภาคีปฏิวัติประชาไทยหรือ People's Revolutionary Alliance โดยแสดงจุดยืนโค่นล้มการปกครองและปลดปล่อยอีสานล้านนาปาตานี ทั้งนี้ฝ่ายความมั่นคงไม่ได้มีความกังวลกับการเคลื่อนไหวดังกล่าวมากนักโดยบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมศรีสวัสดิ์ผบ.ทหารสูงสุดมองว่ายังคงเป็นระดับการใช้สิทธิในการแสดงความคิดเห็นเท่านั้นพร้อมทั้งขีดเส้นแบ่งเหตุการณ์ที่กองทัพจะต้องออกมาหากสถานการณ์ไปถึงกบฏจลาจลที่กระทบเอกราชอธิปไตยดังนั้นการเคลื่อนไหวในขณะนี้จึงให้เป็นหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติดูแลเป็นหลักแต่ถ้ามีกระบวนการไปกระทบเรื่องความมั่นคงและสุดท้ายปลายทางกระทบเอกราชอธิปไตยก็เป็นหน้าที่ของกองทัพที่จะดำเนินการพลเอกเฉลิมพลกล่าว ถ้ายึดถือกันตามหน้าที่แล้วนั้นหน้าที่ทหารคือปราบปรามกบฏและจลาจลถ้ามีกบฏถ้ามีจลาจลเป็นหน้าที่ทหารแต่ถ้ายังไม่ถึงตำรวจก็ดูแลและถ้าขอบเขตนั้นกว้างขวางไม่ถึงกบฏไม่ถึงจลาจลทหารอาจถูกขอให้ไปเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานพลเอกเฉลิมพลกล่าว ฝ่ายความมั่นคงยังคงมองว่าเป็นการปรับรูปแบบกันภายในของกลุ่มทะลุแก๊สหลังการเคลื่อนไหวไร้แกนนำที่ชัดเจนนำมาสู่การถูกจับกุมและปะทะกับตำรวจได้รับบาดเจ็บทั้งสองฝ่ายโดยการปรับทัพครั้งนี้คาดว่ามาจากกลุ่มสายเด็กช่างกับสายรามในขบวนการเคลื่อนไหว โดยขายชุดความคิดปลดปล่อยท้องถิ่นตามความเชื่อของขบวนการในการชูอัตลักษณ์ท้องถิ่น ซึ่งกลุ่มนักศึกษาที่อยู่ในขบวนการต่างเติบโตมาจากภูมิภาคต่างๆที่เข้ามาเรียนในกรุงเทพถือเป็นการปรับภาพลักษณ์ของกลุ่มไปด้วย ทั้งนี้ฝ่ายความมั่นคงยังคงจับตาดูความเคลื่อนไหวต่อไป ด้านกลุ่มราษฎรกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยนัดหมาย สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เพื่อรำลึก สิบห้า ปีนวมทองไพรวัลย์ซึ่งขับรถแท็กซี่ชนรถถังเพื่อต่อต้านการรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ในยุคคมช.ก่อนตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สี่เก้า ที่สะพานลอยหน้าสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐถนนวิภาวดีโดยในจดหมายลาตายของนวมทองตอนหนึ่งระบุว่าต้องการลบคำสบประมาทของพันเอกอัครทิพโรจน์รองโฆษกคมช.ที่ว่าไม่มีใครมีอุดมการณ์มากขนาดยอมพลีชีพได้ ซึ่งการเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรครั้งนี้นอกจากครบหนึ่งปีกลุ่มราษฎรยังถูกมองว่าเป็นภาคต่อจากกลุ่มคาร์ม็อบของเต้นณัฐวุฒิใสเกื้อเลขาธิการนปช.ที่จัดครบ สิบห้า ปีรัฐประหาร สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไปเมื่อเดือนก่อนหนึ่งในกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์คือเต้นณัฐวุฒิขับรถแท็กซี่ชนรถถังจำลองกลางแยกอโศกก่อนจัดคาร์ม็อบคาร์ปาร์คไปตามถนนผ่านมาหนึ่งเดือนกลุ่มคาร์ม็อบได้นิ่งเงียบไปเพราะด้วยเหตุผลโควิดระบาด แม้ว่ากองทัพจะนิ่งไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองโดยตรงแต่ภายในมีความเคลื่อนไหวที่สำคัญโดยเฉพาะกองทัพบกหลังบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์ จิตต์แก้วแท้ผบ.ทบ.จัดโผโยกย้ายผู้พัน สามร้อยสามสิบเจ็ด นายที่ย้ายทั้งหน่วยทหารราบทหารม้าทหารปืนใหญ่สื่อสารทหารช่างรบพิเศษและทุกกองทัพภาคที่สำคัญย้ายระดับกองพันหลักเป็นจำนวนมากการย้ายเช่นนี้ในอดีตมักถูกตีความโยงไปถึงการเตรียมทำรัฐประหารแต่ในยุคนี้การทำรัฐประหารมีเงื่อนไขปัจจัยแตกต่างจากอดีตซึ่งได้รับการยืนยันว่าโผผู้พันครั้งนี้เป็นเพียงการปรับภายในทบ.เท่านั้นแต่การโยกย้ายไม่ได้มีเพียงขุมกำลังหลักแต่รวมถึงหน่วยสนับสนุนหน่วยอำนวยการด้วยซึ่งส่วนใหญ่เป็นการย้ายระนาบในการสลับตำแหน่งกันจึงทำให้โผผู้พันดังกล่าวเป็นที่พูดกันอย่างมากในทบ.และเหล่าทัพอื่นๆถึงการขยับใหญ่ครั้งนี้ สำหรับหนึ่งในหน่วยงานที่มีการโยกย้ายหลายตำแหน่งคือพลรสองรอและรยี่สิบเอ็ดรอ สายบุรพาพยัคฆ์ทหารเสือ ซึ่งเป็นหน่วยของทพหนึ่งที่มีบิ๊กโตพลโทสุขสันต์หนองบัวล่างเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งจึงต้องติดตามการจัดขุนพลของพลเอกณรงค์พันธ์ต่อไปที่ยังอยู่ในเก้าอี้ทบหนึ่งอีกสองปีจากนี้ด้วยในส่วนกองทัพเรือสัญญาณแห่งความระอุได้เริ่มขึ้นหลังบิ๊กเท่าพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผบ.ทบ.ทำการรื้อต้นไผ่ที่ปลูกในยุคบิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์อดีตผบ.ทร.ในพื้นที่บก.ทร.วังเดิมวังนันทอุทยานโดยให้เหตุผลว่าเพื่อปรับภูมิทัศน์หลังต้นไผ่ปลูกมาสามปีขึ้นสูงไม่เกี่ยวกับมีเรื่องความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นพร้อมยืนยันไม่มีคำสั่งให้ถอนต้นไผ่ในหน่วยต่างๆออก หลังมีการมองว่าพลเรือเอกสมประสงค์เคยถูกโยกออกนอกทรเมื่อสองปีก่อนในยุคพลเรือเอกลือชัยไปยังกลาโหมในตำแหน่งรองปลัดกลาโหมทำให้หลุดลายผบ.ทร.ก่อนได้โยกกลับทรอีกครั้งด้วยแรงสนับสนุนเพื่อนต่อทยี่สิบขึ้นเป็นผบ.ทรก่อนเกษียณหนึ่งปีเหตุการณ์รื้อต้นไผ่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับทบในอดีตยุคบิ๊กหมูพลเอกธีรชัยนาควานิชขึ้นเป็นผบ.ทบ.ได้ทำการทุบกำแพงปิดบ่อน้ำพุในบก.ทบ.ราชดำเนินที่สร้างในยุคบิ๊กโด่งพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรอดีตผบ.ทบ.คนก่อนหน้าชนิดที่ว่าชัดเจนในความขัดแย้งในทบ.ยุคนั้นตามมาด้วยการล้างบางผ่านโผโยกย้ายผู้พันนายพลด้วยดังนั้นเหตุการณ์ในทบเมื่อครั้งอดีตจึงถูกมองว่าทัพเรือจะซ้ำรอยเดิมหรือไม่โดยเฉพาะการแต่งตั้งโยกย้ายที่พลเรือเอกลือชัยดันคนสายตัวเองขึ้นมาเป็นทายาทในทัพเรือตามทฤษฎีเลือกไข่ในตะกร้าที่รู้กันในรั้วทัพเรือจึงต้องรอดูว่าพลเรือเอกสมประสงค์จะจัดการกับไข่ในตะกร้าที่ถูกเลือกอย่างไรรอยร้าวในกองทัพเปรียบเป็นระเบิดเวลาที่ตอกย้ำแนวคิดยุคใครยุคมันไม่ต่างจากม็อบบนถนนที่วันนี้แผ่วลงแต่ของอย่างนี้ก็ทีใครทีมันเช่นกันขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ